ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินมันคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ ช่องฮาเฮ by joe channel ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่โจภูมิใจนำเสนอ เพราะว่า เมื่อนำเสนอแล้วมีความสุขครับ คนดูก็มีความสุขไอโจก็รู้สึกมีความสุขด้วยกันครับก็ดีใจหลายครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ ที เจ joe channel ทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา ทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ครับไอโจพามาตำส้มตำกินเนาะ ชุบโหลดตำ โหลดตำทันทีโหลดตำทันที ได้เห็นบ่ นี่ครับ นี่ โอเคไหม โหลดตำลงมาครับ ครกเปล่าๆครับ นี่ก็ อันนี้เรา ตำถั่วมันสมตำลงไป ออกออกผิดช่องอีกแล้ว ออกผิดช่องอีกแล้ว ตำถั่วครับ โดยที่ ใส่พริกครับไอโจที่ใส่พริกสดกับพริกแห้งครับ ใส่ลงไปครับ พริกสดพริกแห้ง กระเทียมครับ เทียมสามสี่กีบใส่เข้าไปรสผู้ใดอยากใส่ทำอะไรใส่เลย เกลือนิดหน่อย สไตล์ไอโจเลยแหละ ชูรส นิดหน่อยแค่กัน น้ำตาลน้ำนิดหน่อย น้ำตาลไม่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวมัน โขลกครับผม ตำให้เข้ากันครับ โดยที่กล้องจะสั่นไปสั่นมาครับ ตำจนกระเด็นออกนอกครกไปเลย เป็นไร กล้องกระเด็น พอ ตัวเข้าไปครับตำให้ละเอียด แล้วเราค่อยปรุงนะจ๊ะ ลูกน้องมาเฝ้าเต็มแล้วเนี่ย เงือดลาย ผมออกมาเทกับเขาหน้าบ้านนี่ไก่นี่ย่างแตกสวดๆอยู่ แค่ได้กิน เอา ใส่เต็มเต็มครกแล้วก็ตำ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 ใส่เข้าไปตำ พอตำถั่วมันแตกระดับระดับหนึ่งแล้วเขาก็ค่อยปรุง เสร็จก็คลุกเข้าเข้ากันก็จบเลย นี่เรียบร้อยเป็นได ใส่ปูนาครับปูนาปูนาดอง ดองปูนา น้ำปลา ครับเอาพองาม ปลาแดก ปลาแดกหอมหอมมึงเดียวละสุดยอด ปลาแดกตัวปลาแดกปลาเชง หัวปลาคอ โอ้ย เทน้ำปลาแดกลงกับน้ำลายแตกสั่วแล้ว ยังใส่อีกสตอครับโจสิใส่สตอพร้อม เดี๋ยวบักนาว กระเทียม อืมกระเทียมใส่ ชิ้นใหญ่ๆโลด นะน้ำน้ำไหลครับวะ พอ อือหือ หอมมีกระปู สุดยอด ลงตัวปลาไหลไม้ แม่งแซ่บหลาย มามาที่นี่เฮา กินกันกินกันต้องมากินกัน อื้อหือสุดยอด แซ่บโคตรโพ หิวเข่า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 แต่บ่มีข้าวกิน <laughs> หิวเข่าแต่บ่มีข้าวกิน ชุบ กางเกงกับรุดดากเว้ย มาเอาพร้อมแล้ว ตั้งป้อม ตั้งป้อมตั้งป้อม เป็นไงตั้งป้อมกินได้เนาะ ชุบ ตั้งป้อมกินเลยพี่น้อง แซ่บที่นี่เฮา แซ่บอย่าบอกใคร เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน นะครับสุดยอดครับอลังการงานสั่ง ต้องแซ่บแน่นอนเนาะ นี่ครับก่อนอื่นครับของไอโจครับ joe channel ครับที่นี่ที่เดียวครับ โลโก้สวยๆอย่างนี้ครับ สามห่อร้อยครับสนใจติดต่อ สองเก้าหนึ่งหนึ่งสองเก้าสองสามครับเก้าสี่ตัวนะครับ เบอร์ ไอ ดี ได้ไอโจเนาะสั่งซื้อได้ครับสนับสนุนช่องได้เลยครับ เพื่อสนับสนุนช่องไอโจด้วยครับสั่งซื้อขนมจีน และก็เสื้อแฟนคลับสวยๆครับ รับรีวิวสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ โฆษณาให้ทุกอย่างครับสนใจติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์มา ตามที่บอกครับแล้วก็ Facebook Messenger เบอร์โทรศัพท์วางไว้ในข้อมูลใต้ลิงก์นะครับ ข้อมูลใต้คลิป ที่มี ข้อมูลการติดต่อให้อยู่โอ้หัวป่าสุดยอด โอเค พร้อม แซ่บๆสดเดือดมามือนี่ห้อง จัดแซ่บๆ แน่นอนนี่แคบหมู แคบหมูเนี่ยก็ทอดแบบติดว่าติดหน้ากากเลยดิ ติดหน้ากากมันติดเนื้อครับเป็นเนื้อติดมัน เอามาทอดแคบหมู กินกับ นี่แหละครับสตอ บุกทั่วสตอบุกทั่วเข้ากันดีดี อืมเขียวจีนในโจเองเนื้อนุ่ม พริกหวานเราอืม อืม อืม รสชาติกลมกล่อมไม่ดี ไม่ต้องเปรี้ยวหวานเข้ม กุ้งครับ เอากิน มาจอบกับมาจอบ เอา สุดยอด อืมกิน โอ้เหนียวบ่เหนียวเมื่อกี้แหละครับสุดยอด เหนียวบ่เหนียวก็ดูเอาตี แม่นดอกลวกไปพักนึงนะครับมันก็เลยสิออกแข็ง แข็ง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 จังหน่อย ก็เส้นบ่แข็งดอก อันนี้บ้านเจ้าเอิ้นผักพาย เวลาเรานั่งเรือไปเนี่ยถ้าบ่มีไอ้ผักพายนี่เราก็ไปบ่ได้ เป็นหยังรู้บ่ เพราะผักมันออกมาพาย พร้อมๆ อืม เอาดู อื้อหือ แรกซื้อกุ้งว่าสิมาแซ่น้ำปลา ไปโดนพดบริแซ่ซ้ำต้มกินสับ อืม อะไรหวาน อืม ไก่กินปูก็เป็น อืม อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเลย ต่อบ่ตาย มันดีสตอ อืมกิน อืมกิน เอากิน เอากิน โตกินโตมันให้ไก่กินเปลือก อืม อืมจะยังกันจะยังกัน เอาไปต้มกินเลยสู ลุกจะกินกับโจ้ไม่กินน้ำกัน อืม จะอึก อืมสุดยอดเลย บอกว่าเผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้อที่นี่ อืม โอ้เผ็ด อืม อืมเก่งครับ ยอดมากมาย ดื่ม แสบมือ ฝากไว้ครับ ของไอโจ มาเฮาจัดกิจกรรมเล็กๆของเราเนาะสดชื่นม่วนซื่นกันต่อไป มา จุ๊บ พัมพัม กางเกงกับรุดตูด อ่ะ ที่บอกหลายโอเคครับขอบคุณมากมายครับสำหรับการขับรถรับชมช่องไอโจ channel ครับผมแล้วก็ฝากไว้นะครับช่องแยกสินกินแซบครับผม กับบุ้มยังไรครับขอบคุณการ ติดต่อไอโจกับยุว่างไว้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ แอดทักทายกันมาโอเคขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอมกินคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ